โอ
อืมเอาได้คือกันนั่นแหละว่าเป็นหยังดอก
้ย
เอาครับพี่น้องผมสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีในช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม
เต็มเครื่อง
เอาตามคำแนะนำของ FC เนาะพี่น้องเนาะเขาสมาชิกผู้หวังดีของเฮาลองเฮ็ดไก่ใต้น้ำมึงดูมือนี้เฮ็ดบ่ได้พี่น้องผมขอเป็นมือใหม่ซะเนาะพี่น้องเนาะมือนี้ขอเป็นขัวซะ
คั่ว
แม่นบ่คุณแม่ท่อน
แมนแมนคั่วไก่ตำเครื่อง
เฮาสิเฮาสิได้กุกไม้พี่น้องผมส่วนผู้ทางหลังกะกำลัง
โอ้ยบักพริกเข้าตา ยับนี้
กำลัง สิเฮ็ดไก่พี่น้อง กำลังสิเฮ็ดไก่เนาะพี่น้องเนาะ มีแต่เมนูไก่ป่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นว่าปล่อยหน้าที่ให้แม่ออกเพิ่นว่าซั่นพี่น้อง ปล่อยหน้าที่แม่ออกเพิ่นบาดนี้ที่นี่คุณแม่ทอนเฮาก็สิขอโชว์ฝีมืออันดูเด็ดเผ็ดมันตามภาษากุกเก่าผู้ที่ขายของอยู่กรุงเทพมาเป็น สิบ สิบปีเนาะพี่น้องเนาะมือขนมหวานมืออาหารข้าวหวานพี่น้องผมมีงานเรียกบองใดติดต่อมาได้
หันพัดลม ผมหันพัดลมมาทางนี้
ติด
นี่
ไม่ยัง
นุยไปอย่างนุยมาอย่าง
ก็ทำ
ครับผมพี่น้องครับน้องสามปอของเฮาเนาะพี่น้องเนาะเอาฐานหน้ามาตรงๆดูน้องสามปอ
สวัสดีค่ะ
สุดสวยเนาะพี่น้องเนาะคือเก่ากับอีสานบ้านไข่นุยพี่น้องผม
จ้าสวย
มาพบมาพ้อปอยสวยบ่ว่าซั่น
สวยบอ
สิไปใส่หัวไก่คือกันเด้นี่ ปอยสวยบ่สวยพี่น้องผมเบิ่งก็ขึ้นเปิ้นเวินอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดาเนาะครับ <laughs> เอออย่าขาดอย่าสตอลูกเนาะเอาดีๆ
เหลี่ยมไปแล้ว
เอาครับพี่น้องผมสิใส่อีหยังเป็นที่เด็ดกว่ามื้อนี้คุณแม่ทอดเฮา
ใส่ลูกผักชี
ลูกผักชี ใส่เบิ่งพี่น้องมันเป็นแนวใดเดี๋ยวนี้เป็นสูตรใหม่ตัวพี่น้องผม
เปลี่ยนเปลี่ยน อืม
บอกให้หากุกที่เด็ดก็สิหาให้พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยถอยนี้หินไปหาไปหาใหญ่ไป
อีหยังบุหอมๆ
ไปไหน
เด็กโทษจับเนี่ย ฮะ
รับรองเครื่องแกงมื้อนี้บ่ธรรมดาเบิ่งการลงสากลงคกพี่น้องผมคันบ่แตกคือสิบ่แม่นแม่ทอนดอกคือ ครับพี่น้อง
เอาวาง
ฟังทางนี่ก็ฝากอยู่โปกปกอยู่เด็กหน่อยเด็กดากตัวนี้ หันหน้ามาดู พี่หิน
มาต้องมันขาดอยู่
คือตาเหลี่ยม
ตาเหลี่ยมมงมงอยู่จักลูกผู้ใดพี่น้องเอ้ย
เราได้ไหม
ลูกกำพร้าพ่อแม่ยังหมด
ครับ ลูกกำพร้าพ่อเมียยังเบิดนี่ล่ะพี่น้องผม กันไปอยู่นำพ่อนำแม่มันก็ยากคือว่าเนาะพี่น้องเนาะมีภาระมีภารกิจกันทุกคู่ทุกท่าน
จ้องเข้าไป นะครับ มาสับ
อ่ะสับไก่พี่น้อง
แต่บ่มีรากผักชีเนาะ
นะครับ
ฮะ
รากผักชีทิ้ง
บ่ครับ
โอ้มาถุงมาด้วยนั่น อ้าว นั่นนั่นนั่นถุงถุงมา
ได้เลยแม่
ครับสับหายแล้วได้บ้าง
ครับผมพี่น้องผมเป็นไก่ป่าตัวย่อมย่อมเนาะพี่
มันเป็นตาขาขาดนะ
ไก่ปลาได้นี่
น้องเนาะเป็นไก่ป่าตัวย่อมย่อม ถือมีดเอาออก
ตีนออกนี้ กูว่าการตูนไปหินพอแล้ว
ล้างให้จักบาทนะ
ครับผมครับได้เลยครับ เอาพี่น้องหอมห่วยห่วยแล้วเนาะพี่น้องเนาะหอมห่วยห่วยแล้วพี่น้องผม
ฝาขนซะนี่
เย็นหนีเอา
โอ้ ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ กับบ่าวมีเนาะพี่น้องเนาะเอา มีแนวมาแจกมาได้กันจักหน้อยพี่น้องผมก่อนสิไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังอยากหยังกินเนาะพี่น้องเนาะ คือว่า มีสมาชิกผู้หวังดีบ่าวมีขอบคุณหลายๆพี่น้องผมมีสมาชิกอ่าของเฮาหวังดี แนะนำสูตรมาว่าคือบ่ลองเฮ็ดไก่ไต่น้ำเบิ่งว่าซั่น ต้องขออภัยอีหลีพี่น้องผมมื้อนี้ไก่ตัวน้อยอีหลีตัวใหญ่กว่ากำปั้นนิดเดียวพี่น้อง เนาะอ้ายเนาะสิแนะนำอ้ายอีหยังผมก็จำชื่อบ่ได้เราแนะนำว่าหากุกมือดีๆแล้วก็ลองเฮ็ดไก่ไต่น้ำเบิ่งแล้วก็เพราะว่าเฮาถือกระโพกบ่ได้แล้วแม่นความเพิ่นครับบ่าวมีจับกระโพกกระไดบ่ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันอันตรายมันผิดกฎหมายเอาเว้าตรงๆซะ คันเฮ็ดจังซี่แล้ว คนเบิ่งซ้ำนี้ คือว่า เฮาเฮ็ดได้จังซี่เฮาเฮ็ดไปถูกจับมา มันสิคุ้มบ่ล่ะพี่น้องโตบ่าวมีไปอยู่ในคุกถูกเสียเงินค่าปรับหลายหมื่นแล้วก็ไปอยู่ในคุกก็สิบ่คุ้มเฮาอันใดเพิ่นเตือนเพิ่นใดมามันก็ต้องเลิกพี่น้องผมอันใดเลิกเฮาต้องเลิกต้องทำใจล่ะพี่น้องบ่าวมีทำใจสายบ่าวมีมันสายล่ะ คิดเบิ่งว่าบ่าวมีสิอุกเอาซ้ำใดเนาะพี่น้องเนาะตีสี่ไพ่กับโพก ทุ่มสองทุ่มไพ่กับโพกออกทงออกทาหาอยู่หากินบาดที่นี่มันไป มันก็ขัดต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของเฮาน่ะนะบ่าวมีบอกตรงๆซะบัดที่นี่ กะ ต้องผันโตมาเฮ็ดเป็นยังอยากยังกินช่องเฮาก็ได้ผันโตมาเฮ็ดยังอยากยังกินซะแล้วก็เลย ก็คือจังเห็นเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าว่ากันกับฝากติดฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์คือเก่าล่ะครับเพราะว่าช่องนี้มันอยู่ได้โดยพี่โดยน้องมวลหมู่สมาชิกเฮานี่เด้ คันเว้าพื้นว่า บ่มีพี่บ่มีน้องมันบ่มีผู้เบิ่งหรอกบ่ามีสิเฮ็ดไปอีหยังจังซี่นะเฮ็ดด้วยใจฮักก็เฮ็ดคือเก่าแล้วบ่ถิ่มบ่ปาเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้ถิ่มได้ปา อีหยัง ครับผมเอาก็ให้เข้าใจกันตามนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ถ้าบ่าวมี บ่ได้พายกับพวกเพิ่นก็แนะนำมาเดี๋ยวเฮาเฮ็ดมื้อใหม่เนาะแม่ทอนเนาะ กับไก่ไต่น้ำให้มันได้ตัวบักใหญ่มาบักเอฟมาซะก่อนซะ มื้อนี้กำลังตัวย่อมๆขอเป็นขัวใส่พริกแกงไต้และใส่ลูกผักชีผักใดของเพิ่น กุก เพิ่นขอลงมือเองแม่ทอนเพิ่นว่าเอาสิอยากได้เด็ดซ้ำใดว่าซั่น อันนี้ขอออกตัวก่อนเลยพี่น้องผมเฉียบขาดเพราะว่าไปเฮ็ดกับข้าวขายอยู่กรุงเทพเทิงข้าวเทิงหวาน มาเป็น เป็นสิบปีแล้วพี่น้องผม ถ้าลองฝีมือเพิ่นเบิ่งว่าสิเป็นแนวใด
กินได้บ่
ครับได้ได้รสดีอยู่เขียงเด้อครับเด้ออยู่เขียงทางเทิงพุ่น เอาพี่น้องผมผู้ซอยกุกเพิ่นก็ได้ไปซื้อน้ำแข็งเนาะพี่น้องเนาะคุณพ่อสนองเฮาปล่อยให้ไม่ออกจัดการ ขอลงมือเองว่าซั่นเที่ยวนี่ ขอลงมือเองพี่น้องผมกับนี่ละก็สิมันบ่ได้เป็นไก่ใต้น้ำกะย้อนนี่ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิบ่ได้เป็นไก่ใต้น้ำแล้วก็ เครื่องเฮาแต่ว่าเครื่องบ้ามีรับประกันได้ครับผมว่าดูเด็ดเผ็ดมันแน่นอนเนาะพี่น้องผมเนาะ ลงมือเอง
ใส่น้ำมันจักหน่อย
ครับลงมือเองเต็มรูปแบบเด้นี่ ใส่น้ำมันจักหน่อยพี่น้อง
พริกแกงลงแล้วนะ
พริกแกงลงแล้วครับพี่น้องผม
คุณอะเครื่อง เครื่องจำ
เบิ่งกันจ่อๆใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะเครื่องที่ตำดูเด็ดเผ็ดมันซ้ำใดพี่น้องเบิ่งเอา สีขัวเครื่องให้หอมก่อนแม่นบ่ครับ
เนี่ย ไอแล้วดิ
ครับพี่น้องผมเบิ่งเอามื้อนี้ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมามีเที่ยวนี่ล่ะเพิ่นลงมือเองอ่า เพิ่นลงมือเองแบบเต็มรูปแบบพี่น้องผมบ่แม่นว่าแค่ว่ามาซิมมาใดให้เนาะพี่น้องเนาะ จมเลียงเรียกมาแล้วพี่น้องผู้จังหนึ่ง เป็นไปได้อย่าไปซื้อหัวมันพี่น้องเรียกเบอร์
อ่าใส่ผักแทนแล้วได้หอมปะ
เสียเงินที่หอมครับผมพี่น้อง คัน หอมเบิ่งแตะการกวยทับพี่ล่ะพี่น้องเอ้ยควองคือหยังนี่จับปัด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 ตัวเพิ่น โอ้
อีหยังก็ถืออีกแล้วบ่
เสียกินแล้วบนล่างพุ่น
โอ้
เก้าเก้าสอง
โอ้ของมาดีค่ะ
หกสิบบาทอีกแล้ว เพื่อนเก็บเก้าสิบ
นะบนถูกก็บอก
คอนลอนดิ
อ่าน้ำละคนโคกแซ่บหลาย
น้ำข้นคกใส่ลงไปพี่น้องเอ้ย
ใส่เยอะแซ่บ
ที่สิ
ก็บ่ใส่บ่แซ่บเนี่ย
โอ้ มาสู่เก้าสามแปดสามนี่
ขัวไก่สูตรคุณแม่ท่อนเฮาพี่น้องผม บ่แซ่บให้ บ่ บ่แซ่บกับป่วยท่อนล่ะพี่น้องเอ้ย
เคี่ยวกัน
ขนาดเฮ็ดได้เฮ็ดเฮ็ดเลขแบบนี้ยังบ่เอายังบ่จับเลยบัดจักตัวแม่งมันบ่มีดวงมันคือ
น่ะ จังใดมาถือหวยค่ะกระดอกกระเดียค่ะ
ไม่ว่ามันหลาย
นิดนึงใส่ไหลก็ได้
ครับพี่น้องผม
ผงนัวผงแซ่บเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ไว้มันสิสุกเราสำบ่ไก่น่ะโอ้ยเป็นปอบดิคุณแม่ทอนเฮา
บ่ทันสุกเราปรุงเครื่องเฉยๆ
อ๋อครับปรุงเครื่องเฉยๆเนาะพี่น้องเนาะไปว่าให้กุกบ่ได้เด้เพิ่นทับพี่หนึงพี่น้องผมบ่ตก
โอ้
เนาะ
ผม นัวหนึ่งสักพี่
ผงนัว ผงแซ่บพี่น้องเอ้ย
ตามไปด้วย
น้ำตาลหน่อย
ใส่โอ้บ่
ตามนิด
โอ้ตัดด้วยน้ำตาลมินาขายให้โรงงานเป็นพันชีวิตแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ๆเอาไปเดี๋ยวกำหมอล่างแล้ว
โอ้ย ก็เป็นแต่ มีตะกร้าง
ว่ามันบ่มีใบ
กินคั่วไก่ซะก่อนยังสอง
ฟดบุกบุกเลยพี่น้องผม ฟดบุกบุกเลยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นขัวไก่สูตรคุณแม่ท่อนตั้งแต่เปิดคลิปมามีคลิปนี้ล่ะเพิ่นลงทุนเฮ็ดให้
แซ่บ แซ่บตายเพราะเอาเรื่องไหม
เพราะว่าพี่น้องสมาชิกเฮาแนะนำมาซะละบ้าวมีกะต้องเฮ็ดตามคำแนะนำเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นขัวก้อนไก่ใต้น้ำนี่ขอเป็นไก่ปลาตัวใหญ่ก่อนเนาะคุณพ่อสนอง
ใส่น้ำใส่น้ำนี่อีกคุกนึง
อ่าใต้น้ำอีกอีกตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยขอเป็นอีกตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้มัน
คุกนึงน้อยนะ
พี่น้องผม
เห็นไหม
เบิ่งกันไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งกันไปก่อน
เห็นว่า เติมน้ำอีกอยู่บ่
บ่แล้วครับเฮาเฮาของนาทอนเสียวิธีใดซั่น
เอาหน้าก็สิชิมปรุงเครื่องแล้วก็สิ เห็นตัวก็บ่ต้องให้มันแห้งปานใด หรือเจ้าสิกลัวให้มันแห้งเลยบ่
อืม เดี๋ยวแล้วเอาแต่สูตรกุ๊กผู้เฮ็ดครับผมสูตรกุ๊กผู้เฮ็ดเฮ็ดจังไดเอาเลย
บ่บ่แห้งปานใดเดี๋ยวบ่มีใส่กินเดี๋ยวบ่มีใส่
เอา
ข้าวเจ้า กินมาได้น่ะ
ครับผม
โอ้
หือ
แอบไปทางนู้น
<laughs>
น้ำใส่ที่ ฮะอันนั้นที่ให้มันดู
แต่ตัดน้ำตาลหน่อย
ตัดน้ำตาลจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอา ตำเคียงเอลงไปที่เกียร์เพิ่น
อืม
มันคือบ่แดงมันเป็นที่มันที่ดี
โอ้ยพริกแกงใส่กับสีนี่แหล้วเนาะคุณพ่อ
โอ้ก็สีสีเหลืองละสีอันนี้แล้วเนาะ
นี่แหล้วมันเด็ดสุดแล้ว
ที่แกง
เผ็ดร้อนเป็นตะไน
บ้านนี้อากาศร้อนๆกินกับขนมเนาะเอ้ยบ่แม่นกินกับข้าวเจ้าโอ้ย
ห่อนก็
โอ้ยกินกับขนมพะนะ
แตกแรง เอาตะหนองมาชิม
ชิมเลยชิมให้มือกล้องชิม
ชิมได้แล้วนะเนี่ย
เอา
มี
เอาเลยเอาเลยครับใส่มันเรียบร้อยก่อนเลยเดี๋ยวผม ชิมน้ำข้น
กะเพราใส่ลงไปบัด
ขอทายทำให้มัน ขอทายทำให้พี่น้องได้เห็นแบบเต็มๆก่อน
เออหอมพริกไทย เครื่องเทศ
แต่ว่าถึงอีหลีเด้แบบ หัวแล่นของพ่อใหญ่น้องข่อยเว้าซื่อๆเด้นี่ หัวแล่นคือว่าให้เราผัดเผ็ดงูสิงให้
แต่ว่าอยู่บ้านเราเขาทำตำแต่เครื่องแบบนี้แหละ
เฮ็ดงูเห่าบ่สิ
นะ
ใส่เครื่องเทศเป็นห่อพุ่นนะอยู่บ้านมีเครื่องเทศโอ้เผ็ดร้อน
อืม เอาไปยังไงพี่น้องผมค่อนข้างละเอียดแน่เนาะพี่น้องเนาะเครื่องในเครื่องตำของเฮานั่นมีหยังแหน่คุณแม่ทอนเฮาว่าหั่นี
ม ตะไคร้มีกระชายมีตะไคร้มีกระเทียมมีพริกแห้ง
เอา
ใบมะกรูดตำใส่
อ่า อ่า
ใส่พริกแห้งเนาะ
ครับ
รากผักชีเม็ดเม็ด
ครับ
เม็ดผักชี
ครับผม
อ่ะ ชิมเลย
เอาเลยณทรชิมได้ก็ได้ครับ ให้เป็นนางเอกของช่องเลยเด้มื้อนี้อย่างนี้มันสั่งบ่จัดแท้
อืม มาแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ
เอานะครับเนาะเป็นนางเอกเป็นเชฟเป็นกุ๊กของเฮานี่เองพี่น้องผม
แซ่บ
เอา
อ้าวชิมเบิ้ง
สุดยอดความแซ่บนัวให้บ่าวมีซีมแม่นบ่
อืม
เอา
หาตอนไก่ที่เราก็มี
ตับครับบาดนี้เที่ยวนี้ถอดตอนตับ
เอาพ่อใหญ่บุญไปแล้วน่ะ
คนปลากันมาเลย
ฮะ
เอา
เมื่อกินด้วยเรามีเขียว
เสื้อนี้ <laughs> เสื้อนี้หมาบ่ได้ใส่ซ้ำว่าหนัว หนัว
เอาพี่น้องผมมาอ่า ในประเทศต่างประเทศในจังหวัดต่างจังหวัดเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม มาอยากมากินมาแซ่บมานัวนำกันเนาะพี่น้องเนาะครับบ้ามีชาวอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม
เผ็ดร้อน
กินกับข้าวพอดีพี่น้องกินกับข้าวพอดี ครับไก่กับ ไก่ปลาตัวน้อยๆ แซ่บว่าคุณบ่าวสน้องที่มึง
บ่แซ่บก็ป่วยต้องบ่กิน เดี๋ยว
แม่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นลงมาเต็มตัวครั้งแรกพี่น้อง
กินแล้ว
ยิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอา แซ่บๆพี่น้องผม
เป็นอุ่นข้าวรักแล้วเด้นี่
เอาเลยครับตักเรียบร้อยพี่น้องผม
จวดอะไรวะ
จวดจาดไป
จวดจ้า
ว่ากินก็กินน้ำกันตัวครับ
เออ
เอามาพี่น้องผมเขาผ้าเขาได้เขาเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องผมมาพี่น้องผมทางไก่ทางไก่คือเก่านั่นล่ะคันบ่เอื้อนกับบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะช่องเฮา
พัดลมคนนี้เลย
อืม
เฮ็ดเฮ็ดกินน้ำกัน
พัดลมก็มีตัวเดียวค่ะ
จอให้เป็นพัดลม
ได้กระนวนก้นพี่น้องเอ้ย
ไปเอาเอาของบอกไผ่ไปให้เขาก่อน
ว่าบอกไฟไม่
ได้กระนวนก้นเนาะพี่น้องเนาะ
มันนี่แหละ
กระนวนก้นไก่คักๆคือว่าตูดไก่นั่นเองพี่น้อง
ว่ามีกิน เขาจะเริ่ม
บ่าวมีจำเป็นต้องกินข้าวจ้าพี่น้องผม
ต้มจับฉ่ายอีกถ้วยหนึ่ง
อิหยังนั่นโอ
ต้มจับฉ่าย
้ยจับชายพี่น้องผมได้มาห่วมผ้ากับคุณแม่ทอนกุกอันดับหนึ่งของเฮาแล้วพี่น้องผม ตามคำบอกของสมาชิกร่องหากุก เด็ดเด็ดเบิ่งว่าสั่นพี่น้องผมเด็ดซ้ำใดเฮาจังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนแรกมาใส่กันซะก่อนพี่น้อง กับดากไก่เด้อพี่น้องเด้อ กับดากไก่
ล้างออกดีป่ะเราจะมี
บอกไปทั่วไรนะทอน เออหอมอยู่ดอกเว้ยเว้ย
ลืมใส่ใบอันนี้จ้ะ
เออ กินข้าวแซ่บพอดี
ใส่ใบนี้ก็แซ่บเลยค่ะ
กินข้าวแซ่บพอดีพี่น้องผม ขากล้องตัวนี้มันหลุดเป็นสั้นๆผู้ใดเห็นเนี่ยเดี๋ยวเรื่องมัน
ไม่ตายมั้ง เอาอันเอาพักไปให้มันมันเลยเอาให้
เจียใต้บ่นี่ ลองเบิ่งพี่น้องผมลองเบิ่งเจียใต้ อืม ดังขาด อันนี้มันจังดูเด็ดเผ็ดมันสะใจพี่น้อง
หนูเอาไปอยุบบ่
ฮะ
หนูเอาไปบ่
มันกินกับข้าวมันพอดีเลยล่ะ
กินบ่ได้
ครับ
ป่วยบ้านมือหรอ ไก่ อืม จนอยู่คูมั้ย
<laughs>
ข้าวเหนียวครับ
ครับพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมเหมือนเก่าเด้อพี่น้องเด้อจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองใดที่เฮาเฮ็ดตามคำแนะนำใดเฮาก็เฮ็ดพี่น้องผมส่วนไก่แต่น้ำสัญญาว่าบ่ลืมพี่น้องเดี๋ยวสิจัดให้เนาะพี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง
เบิ่งเครื่อง
ไก่แต่น้ำ